สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายแบบฝึกหัดในเรื่องของการรวมธุรกิจนะคะ ซึ่งจะขออธิบายพร้อมเฉลยแบบฝึกหัดไปในตัวนะคะ จำนวน 3 ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละข้อก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งในเนื้อหาที่เราเรียนในเรื่องของการรวมธุรกิจ อาจจะไม่ได้เหมือนในตัวแบบฝึกหัดที่อาจารย์จะอธิบายในวันนี้นะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกก็จะเป็น ในกรณีของ บริษัทกิมเฮงนะคะ เขาตกลงรวมธุรกิจกับบริษัทหยวนต้านะคะ ซึ่งบริษัทกิมเฮง เขามีการออกหุ้นนะคะ ออกหุ้น 18,000 หุ้นนะคะ มีราคาตามมูลค่า 10 บาท ราคาตลาด เขาไม่ได้บอกมาว่าราคาตลาดหุ้นละกี่บาท แต่บอกมาว่าราคาตลาดณวันนั้นก็คือ 30,000 บาท 330,000 บาทนะคะ นอกจากนั้นนอกจากออกหุ้นแล้ว เขายังมีการจ่ายเงินสดด้วยอีก 200,000 บาท ซึ่ง 2 ยอดนี้เราถือว่ามันคือราคาจ่ายซื้อนั่นเอง 330,000 และ 200,000 นะคะ นอกจากนั้นนะคะ โจทย์ก็บอกว่ากิมเฮงมีการจ่ายค่าธรรมเนียมในการออกหุ้น จำนวน 30,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายทางตรงอื่นๆ 70,000 บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายตัวนี้เราก็จะบันทึกรายการในสมุดรายวันแยกต่างหากจากการบันทึกการรวมธุรกิจนะคะ ซึ่งโจทย์เขาก็ให้งบการเงินของบริษัทกิมเฮงและบริษัทหยวนต้ามานะคะ ก่อนรวมธุรกิจ กิมเฮงเขาให้แค่ราคาตามบัญชีมา ส่วนหยวนต้าก็ให้ทั้งราคาตามบัญชีและราคายุติธรรมนะคะ สิ่งที่เราต้องดูของหยวนต้าเนื่องจากหยวนต้าเลิกกิจการไปนะคะ ดูว่าหยวนต้ามีมูลค่ายุติธรรมเท่าไหร่นะคะ เพราะเราต้องนำมูลค่าตัวนี้ไปคำนวณหาค่าความนิยมนะคะ นี้เรามาดูว่า โจทย์สั่งให้เราบันทึกรายการในสมุดรายวัน แต่ก่อนที่เราจะบันทึกรายการในสมุดรายวัน เราก็ต้องคำนวณหาค่าความนิยมหรือกำไรจากการต่อรอง ก่อนนะคะ เพื่อจะนำไปบันทึกในสมุดรายวันนะคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการคำนวณนะคะ โดยคอนเซปต์ของการคำนวณหาค่าความนิยมหรือกำไรตัวนี้ เราจะเริ่มต้นจากบรรทัดแรกคือราคาจ่ายซื้อ ที่อาจารย์ได้อธิบายไปตั้งแต่ต้นในโจทย์ว่า เขามีการจ่ายซื้อโดยออกหุ้นราคาตลาด 330,000 และจ่ายเงินสดอีก 200,000 ซึ่งรวมกันแล้วเป็นราคาจ่ายซื้อ 530,000 หากมูลค่ายุติธรรมสุทธิก็คือเอามาจากของบริษัท หยวนต้านะคะ ซึ่งเขามีสินทรัพย์หักด้วยหนี้สิน สุทธิที่ 370,000 นะคะ ก็คือดูในช่องนี้นะคะ ช่องนี้คือช่องมูลค่ายุติธรรมที่เราจะต้องนำ มาคำนวณหามูลค่ายุติธรรมสุทธิ และนำไปบันทึกรายการในสมุดรายวันด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าราคาทุนที่เขาจ่ายซื้อเยอะกว่ามูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ที่เราได้มา ดังนั้นผลต่างตัวนี้จึงเกิดค่าความนิยมนะคะ ค่าความนิยมถือเป็นสินทรัพย์บันทึกในงบแสดงฐานะการเงินทางด้านเดบิตนะคะ หลังจากที่เราคำนวณเสร็จแล้วเราต้องมาบันทึกรายการในสมุดรายวัน ซึ่งกรณีที่หยวนต้าเลิกกิจการไป เราจะบันทึกรวมธุรกิจในรายการเดียวโดยรวมราคาที่จ่ายซื้ออยู่ในนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องบันทึกผ่านเงินลงทุนเข้ามานะคะ ก็จะรายการที่เรานำมาบันทึกก็คือมูลค่ายุติธรรมของหยวนต้านั่นเอง เขามีสินทรัพย์ 4 รายการ เราก็เอามาเดบิตทั้ง 4 รายการนะคะ มีหนี้สิน 2 รายการก็นำมาบันทึกทางด้านเครดิต และบันทึกค่าความนิยมที่เป็นสินทรัพย์ที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะคะ นอกจากนั้น ราคาที่เราจะต้องบันทึกเพิ่มเติมก็คือรายการที่จ่ายเงินซื้อ 3 รายการนี้นะคะ 3 รายการนี้เป็นข้อมูลของราคาจ่ายซื้อที่เราได้จ่ายเงินซื้อไป โดยเราจะต้องเขามีการออกหุ้น เราจะต้องบันทึกหุ้นสามัญและส่วนเกินมูลค่าหุ้น โดยหุ้นสามัญต้องบันทึกด้วยราคาตามมูลค่าทุกครั้งนะคะ ก็คือ 18,000 หุ้น หุ้นละ 10 บาท ส่วนเกินโจทย์ไม่ได้บอกมาว่าเขามีราคาตลาดหุ้นละกี่บาท แต่เขาให้ยอด 300,000 เรามา ดังนั้นเราก็เอา 330,000 ลบกับราคาตามมูลค่าก็คือ 180,000 บาท เราจึงได้ส่วนเกินที่ 150,000 นะคะ นอกจากนั้นเงินสดอีก 200,000 ซึ่ง 3 รายการที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลือง รวมกันต้องเท่ากับราคาจ่ายซื้อก็คือ 530,000 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเราเรียกว่าการบันทึกการรวมธุรกิจโดยเอามูลค่ายุติธรรมของบริษัทที่เราไปซื้อกิจการเขานะคะ ก็คือทั้งสินทรัพย์และหนี้สินมา และรวมบันทึกราคาที่เราข้อมูลที่เราออก เพื่อได้หุ้นของบริษัทนี้มาด้วยออกหุ้นชำระกับเงินสดนะคะ นอกจากนั้นมีค่าใช้จ่ายเราจะบันทึกแยกหรือรวมก็ได้นะคะ ซึ่งรายการแรกก็คือเป็นค่าธรรมเนียมในการออกหุ้นเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับหุ้นเราก็เลยลดยอดส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะคะ 30,000 บาท ส่วนค่าใช้จ่ายทางตรงอื่นๆ บันทึกเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายในการรวมธุรกิจนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่าย2รายการนี้รวมกันได้ 100,000 บาทนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ของข้อ1เนี่ยก็ทำเพียงเท่านี้ก็คือเริ่มจากคำนวณก่อนนะคะว่าคำตอบเราจะได้ค่าความนิยมหรือกำไรนะคะ ถ้าราคาทุนจ่ายซื้อเยอะกว่าสินทรัพย์ที่เราได้มาก็จะเป็นค่าความนิยม แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคำนวณแล้วปรากฏว่าราคาที่จ่ายซื้อน้อยกว่ามูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิ เราก็จะต้องบันทึกเป็นกำไรจากการต่อรองราคาซื้อนะคะ เมื่อเราคำนวณเสร็จเราก็จะต้องมาบันทึกรับโอนหรือบันทึกรวมธุรกิจนั่นเองนะคะ โดยเอามูลค่ายุติธรรมของบริษัทที่เราไปรวมธุรกิจนะคะ มาบันทึกทั้งเดบิตและเครดิต รวมทั้งบันทึกการจ่ายเงินในการได้หุ้นของบริษัทนี้มารวมอยู่ในรายการนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายก็บันทึกค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีก1รายการนะคะ ซึ่งข้อ 1 ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราดูโจทย์ข้อ 2 กัน โจทย์ข้อที่2นะคะ ก็คือวันที่ 1 มกรานะคะ บริษัทหลักทรัพย์ ABN AMRO Asia นะคะ รวมธุรกิจกับหลักทรัพย์ Asset Plus โดยเงื่อนไขในการรวมของเขา เขาบอกว่า ABN เนี่ยเขาจะออกหุ้น 1 หุ้นนะคะ เพื่อแลกกับหุ้นของ Asset Plus 6 หุ้นนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราต้องการที่จะหาราคาจ่ายซื้อนั่นเองว่าเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ แต่หลักการของเขาคือเขาแลกหุ้นมา ซึ่งตอนที่เราเรียนในเนื้อหาบทที่ 1 ไม่มีเรื่องของการแลกหุ้นนะคะ ในการที่เราจะแลกหุ้นได้นั้น เราต้องรู้ว่า Asset Plus เขามีทั้งหมดกี่หุ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะคะ ทีนี้เมื่อเราแลกมาได้เสร็จ เราอยากรู้ว่าเราจะได้ราคาจ่ายซื้อเท่าไหร่ โจทย์บอกมาว่าราคาหุ้นละ 25 บาท นั่นหมายความว่าต้องแลกหุ้นมาให้ได้ก่อนว่าเราแลกมาได้กี่หุ้น แล้วค่อยคูณกับราคาตลาดตัวนี้ก็คือ 25 บาท ก็จะเป็นราคาจ่ายซื้อ และโจทย์ข้อนี้เขาให้ข้อมูลงบการเงินมาทั้ง2บริษัททั้งราคาตามบัญชีและราคายุติธรรมมาทั้งคู่เลยนะคะ โจทย์สั่งให้ทำงบดุลเปรียบเทียบ ซึ่งต่างจากข้อ 1 เมื่อกี้ ข้อ 1 คือไม่ได้ให้ทำงบดุล แต่ข้อนี้ให้ทำงบดุลด้วย ดังนั้นคอนเซปต์ในการคำนวณเหมือนข้อ 1 เพิ่มเติมมาคือทำงบดุลนะคะ คำนวณค่าความนิยม บันทึกรายวัน แล้วก็ทำงบดุลนะคะ และข้อนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาดูก่อนว่า step แรกเลย ดูก่อนว่า Asset Plus ซึ่งเป็นบริษัทที่จะต้องเลิกกิจการไปนะคะ ที่เราไปรวมธุรกิจกับเขาแล้วเขาต้องเลิกกิจการไปเนี่ย เขามีทั้งหมดหุ้นสามัญทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ โจทย์บอกมาว่าหุ้นละ 10 บาท เขามีทั้งหมด 30,000 บาท ก็แสดงว่าเราอยากรู้ว่าเขามีหุ้นเท่าไหร่ก็เอา 30,000 หารด้วย 10 บาท ถูกไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้มาคือทั้งหมด 3,000 หุ้น อันนี้คือเรารู้แล้วว่าตอนนี้ Asset Plus มีทั้งหมด 3,000 หุ้น แต่เงื่อนไขบอกว่า ABN ออกหุ้น 1 หุ้นเพื่อไปแลก Asset Plus 6 หุ้น ดังนั้นเราอยากรู้ว่าเราจะแลกมาได้เท่าไหร่ เราก็เลยต้องเอา 3,000 หุ้นหารด้วย 6 หุ้น 3,000 หารด้วย 6 ก็แสดงว่าเราได้มาทั้งหมด 500 หุ้นนะคะ อันนี้คือหุ้นที่เราแลกมาได้ทั้งหมดคือ 500 หุ้นนะคะ เราอยากรู้ว่าราคาจ่ายซื้อเท่าไหร่ เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้แหละ 500 หุ้นไปคูณกับราคาตลาดที่โจทย์บอกมานะคะ ส่วนมูลค่ายุติธรรมสุทธิเหมือนเดิมค่ะ ดูช่องนี้เหมือนเดิม ว่า สินทรัพย์รวมลบหนี้สินรวมได้เท่าไหร่ของบริษัท Asset Plus เพราะ Asset Plus คือบริษัทที่เลิกกิจการไปนะคะ นี้เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากราคาจ่ายซื้อเมื่อกี้เราบอกว่าเราแลกมาได้ทั้งหมด 500 หุ้น หุ้นละ 25 บาท ดังนั้นราคาจ่ายซื้อก็คือ 12,500 หากมูลค่ายุติธรรมสุทธิก็คือสินทรัพย์ลบหนี้สินได้ 102,000 ปรากฏว่าเป็นไงคะ จ่ายเงินน้อยแต่ได้สินทรัพย์สุทธิมากกว่า ดังนั้นเราก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือถือเป็นกำไรจากการต่อรอง 89,500 ใส่วงเล็บไว้หรือใส่ติดลบ ถือว่ารายการตัวนี้เราจะบันทึก ในสมุดรายวันด้านเครดิตถือเป็นรายได้ในงบกำไรขาดทุนน่ะปีนั้นๆที่เรามีการรวมธุรกิจนะคะ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้ว step ต่อมาเหมือนเดิมคือ บันทึกรายการในสมุดรายวันในการรวมธุรกิจก็คือ เหมือนเดิมค่ะ เอามูลค่ายุติธรรมของ Asset Plus ทั้งสินทรัพย์มีทั้งหมด 5 รายการ ก็เอามาจากช่องมูลค่ายุติธรรมมาบันทึกด้านเดบิต และด้านหนี้สินมี 2 รายการก็นำมาบันทึกด้านเครดิตนะคะ ส่วน 2 รายการนี้คือราคาที่เราจ่ายซื้อ เหมือนเดิมค่ะ เขาจ่ายซื้อโดยการที่เขาไปแลกหุ้นมา ดังนั้นคอนเซปต์ของเราเราก็ต้องบันทึกหุ้นสามัญและส่วนเกิน ซึ่งหุ้นสามัญราคามูลค่า ครั้งแรกของเขาคือหุ้นละ 10 บาท เราแลกมา 500 หุ้นก็คูณ 10 ได้ 500 บาทนะคะ และส่วนเกิน 15 บาทมาจาก ราคา 25 บาทลบกับ 10 บาท ก็เลยมีส่วนเกิน 15 บาท ดังนั้น 2 รายการนี้รวมกันก็คือได้ 12,500 เท่ากับราคาจ่ายซื้อ นะคะ และเครดิตกำไรจากการต่อรองราคาซื้อที่เราคำนวณได้อยู่ทางด้านเครดิตเป็นรายได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะบันทึกรวมธุรกิจหรือซื้อธุรกิจแค่ 1 รายการเท่านั้นนะคะ เพราะไม่โจทย์บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายมานะคะ step ต่อมาที่โจทย์สั่งให้ทำก็คือ ทำงบดุลหลังรวมธุรกิจ คอนเซปต์ในการทำงบดุลหลังรวมธุรกิจเราจะเอาข้อมูลของสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของของบริษัท มารวมกัน แต่เราต้องดูด้วยว่า บริษัท ABN เขาเป็นบริษัทที่ไปลงทุนซื้อหุ้น Asset Plus นะคะ ซึ่ง ABN ไม่ได้เลิกกิจการ ดังนั้นราคาที่เราจะต้องนำมาทำงบดุล ABN ยังยึดราคาตามบัญชีเหมือนเดิม ในการทำงบ ดุลนะคะ แต่ Asset Plus ก็คือใช้มูลค่ายุติธรรมในการทำงบดุลนะคะ หรือเราจะไปดูรายการรับโอนในสมุดรายวันก็ได้นะคะ ดังนั้นสมมุติรายการแรกคือเงินสด เราก็ต้องเอา ช่อง ABN 30,000 บวกกับ Asset Plus 10,000 บาทตัวนี้นะคะ ในการทำงบดุลนะคะ ทุกรายการ ทั้งสินทรัพย์และหนี้สินนะคะ นี่ค่ะก็คือทุกรายการดังนั้นสินทรัพย์ ข้อมูลที่มาตัวเลขอาจารย์ก็วงเล็บที่มาตัวเลขให้นะคะว่ามาจากอะไรบวกอะไรนะคะก็คือราคาตามบัญชีของ ABN บวกกับ ราคายุติธรรมของ Asset Plus นะคะซึ่งรวมแล้วสินทรัพย์ได้ 470,000 นะคะฝั่งหนี้สินก็จะมี คิดเหมือนกันก็คือราคาตามบัญชีบวกมูลค่ายุติธรรมก็จะมีเจ้าหนี้การค้ากับหนี้สินอื่นทีนี้ในส่วนของผู้ถือหุ้น เราจะมีหุ้นสามัญของ ABN 150,000 ส่วน Asset Plus เรายึดตามในสมุดรายวันที่เราแลกมาได้ทั้งหมด เนี่ย 5,000 บาท500หุ้นหุ้นละ10 บาทเราใช้ราคาตามนี้นะคะในการนำมาทำงบดุลรวมส่วนเกินก็เช่นกันนะคะ ส่วนกำไรสะสมเราเอาของ ABN 52,000 ส่วน Asset Plus ไม่มีแต่เราเกิดกำไรจากการต่อรองราคาซื้อซึ่งปกติรายการนี้มันถือเป็นรายได้อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะดังนั้น บันทึกในงบกำไรขาดทุนก็ปิดเข้ากำไรสะสมก็ควรจะปรากฏอยู่ในบัญชีกำไรสะสมก็เลยต้องบวกเข้าในส่วนนี้นะคะดังนั้น ยอดรวมก็เท่ากันทั้งสองด้านนะคะอันนี้ก็คือ concept ของข้อ2ที่แตกต่างจากข้อ1ก็คือคำนวณแล้วได้กำไรจากการต่อรองราคาซื้อและบันทึกสมุดรายวันหลังจากนั้นทำงบ แสดงฐานะการเงินรวมซึ่งการทำงบแสดงฐานะการเงินรวมบริษัทที่ยังไม่ได้เลิกเราใช้ราคาตามบัญชีแต่บริษัทที่ถูกซื้อหรือเลิกกิจการแล้วใช้ราคายุติธรรมหรือราคาที่ เรารับโอนมาในสมุดรายวันนะคะอันนี้ก็คือของข้อที่2นะคะ ต่อมาเราดูโจทย์ข้อ3ซึ่งข้อ3จะเหมือนกับ เนื้อหาที่เราเรียนใน บทที่1เรื่องการรวมธุรกิจนะคะก็คล้ายกันเลยนะคะซึ่งโจทย์ก็จะเป็นกรณีของบริษัทพดด้วงออกหุ้นเพื่อจ่ายซื้อนั่นเองนะคะ 36,000 หุ้นหุ้นละ5บาทมีราคาตลาดหุ้นละ20บาทนะคะก็แสดงว่าเวลาเราหาราคาจ่ายซื้อเราก็เอา 36,000 คูณด้วย20บาทก็จะเป็นราคาจ่ายซื้อนอกจากนั้นเขาไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมว่าเขามีการจ่ายเงินสดหรืออะไรเพิ่มเติมก็แสดงว่าราคาจ่ายซื้อเราก็มีแค่ 36,000 คูณ20ส่วนราคามูลค่ายุติธรรมสุทธิเขาให้งบของบริษัทสตางค์มาก็เราก็สมมุติว่าบริษัทสตางค์เลิกกิจการไปนะคะเราก็ดูราคาช่องนี้เหมือนเดิมสินทรัพย์ลบหนี้สินก็จะเป็นมูลค่ายุติธรรมสุทธิ และมีค่าใช้จ่ายมาให้ด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะมีหลายรายการวิธีการดูเราจะดูว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมที่เกี่ยวกับหุ้น ซึ่งมี1รายการที่เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้เราจะใช้ ลดยอดส่วนเกินนะคะก็คือค่าพิมพ์ใบหุ้นส่วนรายการค่าใช้จ่ายที่เหลือ ทั้งหมด 28,000 บาทตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายทางตรงทั้งหมดเลยนะคะซึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นเราก็บันทึกเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายในการรวมธุรกิจได้เลย ซึ่งโจทย์ข้อนี้ให้ทำเหมือนข้อ1ก็คือบันทึกรายวัน ก็และคำนวณก่อนแล้วค่อยบันทึกรายวันนั่นเองนะคะ เรามาดู เลยนะคะ ตัวนี้การคำนวณเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะว่า ในการรวมธุรกิจของเขาครั้งนี้ก็คือเขาใช้แค่ออกหุ้นอย่างเดียว ในราคาตลาด 20 บาทก็จะได้ 720,000 ส่วนมูลค่ายุติธรรมสุทธิ 620,000 มาจากสินทรัพย์ รวมลบหนี้สินรวมที่เป็นช่องมูลค่ายุติธรรม ดังนั้นจะเห็นว่าข้อนี้จ่ายเงินซื้อเยอะกว่าผลต่างเกิดค่าความนิยมบันทึกเป็นสินทรัพย์ในสมุดรายวันนะคะ หลังจากได้แล้วเราก็นำมาบันทึกในสมุดรายวันคอนเซปต์ก็คือเหมือนเดิมนะคะ สินทรัพย์ตัวนี้เราเอามาจาก มูลค่ายุติธรรมของบริษัทสตังค์นั่นเองนะคะ ก็เอามาเดบิตทั้งหมด เราจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้จะเหมือนในตัวอย่างในนั้นที่เราเรียนในบทที่1ก็คือมีบัญชีส่วนต่ำมูลค่าหุ้นกู้ ซึ่งโจทย์ ไม่มีข้อมูลมาให้เรา แต่ทำไมมีบัญชีนี้โผล่มาเนาะเราก็จะเห็นว่ามีบัญชีหุ้นกู้ ซึ่งเป็นทางด้านหนี้สิน หุ้นกู้เนี่ยเราดูที่โจทย์นะคะ หุ้นกู้เขามี ราคาตามบัญชี 100,000 แต่มีราคายุติธรรม 90,000 ซึ่งน้อยกว่า ดังนั้นผลต่างเกิดส่วนต่ำมูลค่าหุ้นกู้นะคะ เนื่องจากบัญชีหุ้นกู้เนี่ยเป็นบัญชีปรับมูลค่า เราจะไม่ใช้ราคายุติธรรมมาบันทึกเลย เราจะใช้วิธีการลดยอด บันทึกตัดยอดกับส่วนต่ำนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเดบิตส่วนต่ำ เท่ากับผลต่าง 10,000 บาทนะคะ แล้วก็เครดิต หุ้นกู้ด้วยราคาตามบัญชี ซึ่งตัวอื่นเราใช้ราคายุติธรรมหมดยกเว้นหุ้นกู้ที่เราใช้ราคาตามบัญชีบันทึกนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนต่ำที่เป็นบัญชีที่เพิ่มเข้ามานะคะ ที่ในโจทย์ไม่มีเนาะ ถ้านักศึกษางงก็ดูในเนื้อหาในบทที่1เราก็จะมีตัวอย่างที่เป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หุ้นกู้เราจะใช้ราคาตามบัญชี เนื่องจาก2บัญชีนี้ อันนี้ใช้ราคาตามบัญชี ลดยอดส่วนต่ำเราก็จะได้เท่า 90,000 เท่ากับราคายุติธรรมพอดี ซึ่งตัวอื่นเราใช้ราคายุติธรรมบันทึกหมดเลยนะคะ และอีก2รายการก็คือใช้ เป็นรายการที่เราออกหุ้นเพื่อให้ได้ หุ้นของบริษัทนี้มานะคะ รวมกันแล้วต้องเท่ากับราคาจ่ายซื้อพอดีก็คือหุ้นสามัญหุ้นละ 5 บาท มีส่วนเกิน 15 บาทนะคะ ก็มาจาก 20 ลบ 5 บาท ก็ได้ส่วนเกิน 15 บาทนะคะ ก็เดบิตเครดิตเท่ากัน อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราบันทึกรายการในสมุดรายวัน เราต้องเช็คตัวเลขด้วยว่าด้านเดบิตกับด้านเครดิตเราเท่ากันหรือยังนะคะ เพื่อเช็คว่าเราบันทึกครบถ้วนทุกรายการหรือยังหรือเอาตัวเลขมาถูกต้องไหมนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายตัวอย่างนี้ในข้อนี้อาจารย์แยกให้ดูนะว่าสามารถแยกบันทึกก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับหุ้นก็ลดยอดส่วนเกิน 1,000 บาท เป็นค่าธรรมเนียมในการออกหุ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายตัวอื่นๆ ซึ่ง เราใช้วิธีการ รวม รายการทุกค่าใช้จ่ายทุกรายการรวมบันทึกใน 1 รายการเลยคือ 28,000 บาท โดยเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายในการรวมธุรกิจนะคะ ซึ่งข้อ 3 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็มาอธิบาย แบบฝึกหัดพร้อมทั้งเฉลย เพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการอ่านเนื้อหาในเรื่องของการรวมธุรกิจบทที่ 1 นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งแต่ละข้อก็จะมี เทคนิคแล้วก็วิธีการคำนวณที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างจากเนื้อหาที่เราเรียนในบทที่ 1 นะคะ ก็เป็นประโยชน์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาและผู้ที่สนใจในการศึกษาเรื่องการรวมธุรกิจนะคะ จากแบบฝึกหัดทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ